สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังเสียงธรรมสุขใจ Channel จากรายการเสียงธรรมสร้างสุข วันนี้นำเสนอพุทธประวัติเรื่อง พระโลสกติสสะเถระ ผู้มีกรรมจากความริษยา ส่งผลให้อดอยาก ครั้งหนึ่งในสมัยพุทธกาล ณ ชนบทแคว้นโกศล มีหมู่บ้านชาวประมงประมาณ หนึ่งพัน ครอบครัว อาศัยอยู่ด้วยความผาสุกตลอดมา ครั้นเวลาต่อมามีหญิงคนหนึ่งในหมู่บ้านได้ตั้งครรภ์ นับตั้งแต่นั้นมาทุกครอบครัวต่างก็ทำมาหากินฝืดเคืองลำบากมากขึ้นตามลำดับ ซ้ำยังมีภัยวิบัติเกิดขึ้นอยู่ในหมู่บ้าน โดยถูกไฟไหม้บ้านถึงเจ็ดครั้ง ถูกทางการปรับถึงเจ็ดหน ชาวประมงทั้งหลายจึงมาประชุมกันเพื่อหาทางแก้ไข ในที่สุดจึงเห็นพ้องต้องกันว่า คงจะมีบุคคลที่เป็นการกินีอยู่ในหมู่บ้านอย่างแน่นอน จึงช่วยกันค้นหาบุคคลที่เป็นการกินีนั้น โดยแบ่งกันออกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มละห้าร้อยคน โดยกลุ่มครอบครัวที่หญิงมีครรภ์ผู้นี้ เมื่ออยู่ไปก็จะทำมาหากินไม่ขึ้น ส่วนกลุ่มที่แยกออกไปนั้นกลับมีความเจริญขึ้น จนพบว่าครอบครัวของหญิงมีครรภ์เป็นการกินี จึงได้ขับไล่ออกจากหมู่บ้านไป เมื่อนางคลอดบุตรออกมาแล้ว ก็ได้เลี้ยงดูบุตรจนเติบโตสามารถวิ่งเล่นได้ แต่ครอบครัวก็ยังคงอดอยากยากแค้นอยู่เช่นเดิม จึงได้ผลักไสลูกให้ออกไปอยู่ที่อื่น เด็กชายจึงได้เร่ร่อนไปอยู่อย่างลำบาก จนกระทั่งพระสารีบุตรมาพบ จึงให้การช่วยเหลือ ขอเชิญติดตามรับฟังพุทธประวัติเรื่อง พระโลสกติสสะเถระ ผู้มีกรรมจากความริษยา ส่งผลให้อดอยากค่ะกฎแห่งกรรมเป็นสิ่งที่ยุติธรรมสำหรับทุกคน ใครทำกรรมใดไว้ ก็ย่อมได้รับผลกรรมเช่นนั้น ไม่เว้นแม้แต่พระสงฆ์ผู้บรรลุอรหันต์แล้ว กฎแห่งกรรมก็ยังตามให้ผลอยู่นั่นเอง ดังเรื่องราวครั้งอดีตต่อไปนี้ มีพระเถระรูปหนึ่งชื่อพระโรสกติสสะเถระ เป็นบุตรของชาวประมงที่อาศัยอยู่ในแคว้นโกศล อดีตพระเถระเป็นคนที่ทำให้ตระกูลมีความอดอยากยากจน รวมทั้งคนในหมู่บ้านด้วย ในวันที่ท่านเกิดนั้น ชาวประมงทั้งพันครอบครัวที่พากันออกหาปลาในแม่น้ำลำคลอง ต่างก็ไม่มีใครได้ปลาเลยแม้สักตัวเดียว แม้แต่ปลาตัวเล็กๆสักตัวก็ไม่ได้ และนับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา พวกเขาก็ไม่เคยหาปลาได้อีกเลย นอกจากนั้น ช่วงที่ท่านอยู่ในท้องของมารดา บ้านของชาวประมงเหล่านั้น ก็ถูกไฟไหม้ถึงเจ็ดครั้ง และถูกพระราชาปรับสินไหมถึงเจ็ดครั้ง เหตุนี้เองพวกชาวประมงจึงได้รับความลำบากเดือดร้อนมากขึ้นเรื่อยๆ พวกเขาจึงสงสัยกันว่าในหมู่บ้านคงจะต้องมีตัวการกินีเป็นแน่แท้ คิดกันดังนั้นแล้ว ต่างก็แยกหมู่บ้านออกเป็นสองหมู่ หมู่ละห้าร้อยครอบครัว เมื่อมารดาของพระโลสกะไปอยู่ในหมู่บ้านใด หมู่บ้านนั้นก็จะเจอแต่เรื่องเดือดร้อน ไม่รู้จักจบจักสิ้น ชาวบ้านจึงแยกหมู่บ้านออกไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเหลือครอบครัวของเขาอยู่โดดเดี่ยวเพียงลำพัง ชาวบ้านจึงได้รู้ว่า พวกเขาเป็นการกินี พากันมารุมโบยตี ทำให้มารดาของพระโรสกะเถระ ต้องอุ้มท้องท่านไว้ด้วยความยากลำบาก จนกระทั่งเมื่อคลอดออกมาแล้ว และเลี้ยงดูจนท่านเติบโต สามารถวิ่งไปไหนมาไหนได้แล้ว มารดาจึงได้เอาภาชนะดินเผาใบหนึ่ง ใส่มือให้และก็ไล่ออกจากบ้านไป เด็กน้อยก็จำต้องทำมาหากินตามลำพังด้วยความอดอดอยากอยาก เก็บเมล็ดข้าวกินทีละเมล็ด นอนไม่เป็นที่เป็นทาง น้ำก็ไม่ได้อาบ จนร่างกายคล้ายปีศาจ และมีความเป็นอยู่เช่นนี้จนอายุเจ็ดขวบ วันหนึ่ง ขณะที่พระสารีบุตร พระธรรมเสนาบดีกำลังเดินบิณฑบาตอยู่ในเมืองสาวัตถี พระเถระได้มองเห็นเขาก็รู้สึกสงสาร จึงเรียกมาสอบถามว่าบ้านอยู่ที่ไหน พ่อแม่เป็นใคร เด็กบอกว่าตนไม่มีที่พึ่ง พ่อแม่บอกว่าตนทำให้พวกเขาลำบาก จึงทิ้งไป พระสารีบุตรเถระจึงถามเด็กน้อยว่า อยากบวชไหม จะบวชให้ เด็กชายตอบตกลงด้วยความดีใจเป็นอย่างมาก พระสารีบุตรเถระ จึงได้แบ่งอาหารให้เด็กน้อยกินแล้วพาไปที่วัด จัดแจงบวชให้เป็นที่เรียบร้อย เด็กน้อยได้ครองเพศบรรพชิตเป็นสามเณร จนกระทั่งอายุพรรษาครบ จึงได้บวชเป็นพระ ท่านได้ชื่อว่าพระโลสกติสสะเถระ แต่ก็เป็นพระที่ไม่มีลาภ แม้ในคราวที่คนมาทำบุญที่วัดมากๆ ท่านก็ได้ฉันเพียงนิดหน่อยเล็กน้อยเท่านั้น เท่าที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไปได้ ไม่เคยได้ฉันอาหารเต็มอิ่มเลย หากมีใครใส่บาตรของท่านเพียงข้าว เพียงทัพพีเดียว ก็จะมองเหมือนกับมีข้าวเต็มบาตร คนที่มาทำบุญ จึงคิดว่าบาตรของท่านเต็มแล้ว เลยไม่ใส่ต่อ และถวายองค์ถัดไป ต่อมาท่านก็ได้เจริญวิปัสสนากรรมฐาน จนกระทั่งบรรลุพระอรหัตผล แต่ท่านก็ยังมีลาภน้อยอยู่เช่นเดิม จนกระทั่งถึงวันที่ท่านจะปรินิพพาน พระสารีบุตรพระธรรมเสนาบดี อยากจะให้ท่านได้ฉันอาหารเต็มอิ่มสักมื้อ จึงพาท่านไปบิณฑบาตในเมืองสาวัตถี แต่ก็ไม่มีใครใส่บาตรเลยแม้แต่คนเดียว พระสารีบุตรเถระ จึงบอกพระโลสกติสสะเถระให้ไปนั่งรออยู่ที่วัด แล้วพระ สารีบุตรเถระก็ไปบิณฑบาตเพียงรูปเดียว ชาวบ้านต่างก็พากันออกมาใส่บาตรจำนวนมาก และนิมนต์ให้ฉันด้วย พระสารีบุตรเถระจึงได้ใช้ให้คนเอาอาหารไปถวายพระโลสกติสสะเถระที่วัด แต่ทว่าไม่มีใครเอาอาหารไป ลืมท่านเสียทุกครั้ง แต่พากันเอามากินเองเสียจนหมด ครั้นพระสารีบุตรเถระกลับถึงวัด จึงถามพระโลสกติสสะเถระว่าได้ฉันแล้วหรือยัง ก็ได้รับคำตอบว่า ยัง พระสารีบุตรเถระจึงเกิดความสลดใจ บอกให้พระโลสกติสสะเถระนั่งอยู่ที่เดิม ส่วนตัวพระสารีบุตรเถระ ท่านได้เข้าไปที่พระราชวังของพระเจ้าโกศล พระราชาได้ถวายของหวานจนเต็มบาตร เมื่อพระสารีบุตรเถระกลับมาที่วัด จึงเรียกพระโลสกติสสะเถระมาฉัน โดยท่านถือบาตรไว้ให้พระโลสกติสสะเถระนั่งฉัน พอพระทัส พระสารีบุตรเถระปล่อยบาตรจากมือ บาตรก็จะว่างเปล่า คราวนี้ พระโลสกติสสะเถระฉันได้ เพราะด้วยอำนาจฤทธิ์ของพระสารีบุตรเถระ หลังจากที่ฉันจนเต็มอิ่มแล้ว พระโลสกติสสะเถระก็ได้ปรินิพพาน พระพุทธเจ้าก็ทรงรับสั่งให้กระทำการปรงสรีระ เก็บเอาธาตุทั้งหลาย ก่อเป็นพระเจดีย์บรรจุไว้ ในเวลานั้น พวกภิกษุทั้งหลายต่างก็สนทนากันว่า น่าอัศจรรย์จริงๆ พระโลสกติสสะเถระมีบุญน้อย มีลาภน้อย ทำไมจึงบรรลุอริยธรรมเป็นพระอรหันต์ได้ พระพุทธเจ้าจึงทรงเล่าให้ฟังว่า เหตุที่พระโลสกติสสะเถระมีลาภน้อย แต่สามารถบรรลุธรรมขั้นสูงเป็นพระอรหันต์ได้ ก็เพราะว่าในอดีต พระโลสกติสสะเถระกระทำอันตรายลาภของผู้อื่น จึงเป็นผู้มีลาภน้อย แต่สามารถบรรลุอริยธรรมเป็นพระอรหันต์ได้ ก็เพราะผลที่ท่านได้บำเพ็ญวิปัสสนา คืออนิจจัง ทุกขัง อนัตตานั่นเอง หลังจากนั้น พระพุทธองค์จึงทรงเล่าอดีตกรรมของพระโรสกติสสะเถระให้บรรดาภิกษุได้ฟังว่า ครั้งที่พระพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะ มีภิกษุรูปหนึ่ง ฐานะเป็นเจ้าอาวาส เป็นผู้มีความสงบเรียบร้อย มีศีล หมั่นบำเพ็ญเพียรภาวนาวิปัสสนา ท่านมีเศรษฐีอยู่ใกล้วัดคนหนึ่ง ที่คอยอุปถัมภ์บำรุงหรืออุปถาก พระภิกษุรูปนี้ ครั้งนั้นมีพระขีณาสพรูปหนึ่ง ซึ่งอยู่ในป่าหิมพานต์ ได้เดินทางมาที่บ้านของท่านเศรษฐี พอท่านเศรษฐีเห็นก็เกิดความเลื่อมใส จึงได้นิมนต์ไปฉันภัตตาหารที่บ้าน และได้นิมนต์ให้พักที่วัดซึ่งไม่ไกลจากหมู่บ้าน พระอาคันตุกะที่เข้าไปที่วัดและไปกราบเจ้าอาวาส จึงถามท่านว่า ฉันอาหารมาแล้วหรือยัง พระอาคันตุกะก็บอกว่าฉันมาแล้วที่บ้านของเศรษฐีที่อยู่ข้างวัด หลังจากนั้นต่างก็แยกย้ายกันไปปฏิบัติธรรม ตกในเวลาเย็น เศรษฐีก็แวะมาเยี่ยมเยียนท่าน พระอาคันตุกะที่วัด และเขาก็ถามเจ้าอาวาสว่า พระอาคันตุกะพักอยู่ที่ไหน เมื่อเจ้าอาวาสชี้ทางให้แล้ว เศรษฐีจึงเข้าไปกราบท่านพระอาคันตุกะ และนั่งฟังธรรมจากพระอาคันตุกะและนิมนต์ไปฉันที่บ้านในวันรุ่งขึ้น เจ้าอาวาสจึงคิดว่าสงสัยเศรษฐีจะถูกพระอาคันตุกะยุยงให้แตกแยกกับเราแน่ ถ้าพระรูปนี้ยังอยู่ในวัดนี้ต่อไป เศรษฐีก็คงจะไม่นับถือเราเป็นแน่แท้ คิดได้แล้วเจ้าอาวาสจึงหาวิธีกำจัดไม่ให้พระอาคันตุกะพักอยู่ในวัดอีกต่อไป โดยการไม่พูดกับท่านพระอาคันตุกะ ตอนเช้าเวลาจะไปฉันข้าว เจ้าอาวาสก็จะใช้วิธีตีระฆังด้วยหลังเล็บ เคาะประตูด้วยเล็บ แล้วตนเองก็เข้าไปในบ้านของท่านเศรษฐีเพียงลำพัง เศรษฐีเมื่อเห็นเจ้าอาวาสมาเพียงรูปเดียว จึงถามหาพระอาคันตุกะ เจ้าอาวาสก็ตอบว่าไม่รู้ เพราะตีระฆังแล้ว เคาะประตูแล้ว ก็ไม่เห็นท่านตื่นออกมา เมื่อวาน ฉันอาหารจนเต็มอิ่มแล้ว สงสัยคงจะนอนยังไม่ตื่น ฝ่ายพระเถระผู้เป็นพระอาคันตุกะ พอถึงเวลาเช้า ท่านก็ถือบาตรและจีวรเหาะไปจากที่นั้นไปอยู่ที่อื่น ส่วนเศรษฐีหลังจากได้ถวายภัตตาหารแก่เจ้าอาวาสเรียบร้อยแล้ว ก็ฝากอาหารไปถวายพระเถระที่เป็นพระอาคันตุกะที่วัดด้วย เจ้าอาวาสก็ได้รับภัตตาหารที่จะนำไปให้ณนั้น ในขณะที่เดินทางกลับวัด ก็คิดว่า หากพระรูปนี้ได้ฉันข้าว ถึงเราจะไล่ให้ออกจากวัด ยังไงก็คงจะไม่ยอมไปเป็นแน่ ถ้าเราเอาอาหารนี้ไปให้ชาวบ้าน ได้รับประทานแทน ก็กลัวความลับจะแตก หรือจะเททิ้งลงในแม่น้ำ เนยใสก็จะเหมือนเป็นแม่น้ำ แต่ถ้าทิ้งเทลงบนดิน ฝูงกาก็จะมารุมกิน ความลับก็จะแตกอีก ฉะนั้นเลยกันไหนเลย เราก็จะเอาไปทิ้งที่ไหนดีหนอ ในขณะนั้นเองก็เหลือบไปเห็นนาที่ไฟกำลังไหม้อยู่ ท่านจึงคุ้ยถ่านขึ้น แล้วเทอาหารลงไปและกลบด้วยก้อนถ่าน แล้วเจ้าอาวาสจึงเดินกลับวัด เมื่อท่านเดินทางไปถึงวัด ไม่เห็นพระอาคันตุกะอีก ก็คิดว่าพระอาคันตุกะคงจะหนีไปอยู่ที่อื่นแล้ว พระเจ้าอาวาสจึงเกิดสำนึกผิดว่า เพราะท้องเป็นเหตุแท้ๆ ที่เราได้กระทำกรรมชั่ว เจ้าอาวาสเกิดความรู้สึกเสียใจต่อการกระทำของตนมาก ความริษยาไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ใดๆเลย ซ้ำยังเป็นโทษต่อจิตใจ ต่อมาไม่นาน ท่านก็มรณภาพและไปเกิดในนรก เจ้าอาวาสท่านตกนรกหมกไหม้อยู่หลายแสนปี และเศษของผลกรรมยังทำให้ท่านเกิดเป็นยักษ์ถึงห้าร้อยชาติ ไม่เคยได้กินอาหารเต็มท้องสักครั้งเดียว จนถึงวันจะตายค่อยได้กินอิ่ม ตายจากยักษ์ก็ไปเกิดเป็นสุนัขอีกห้าร้อยชาติ หิวโหย โดยไม่ได้กินอิ่มเช่นเดียวกัน เมื่อตายจากสุนัขก็มาเกิดในตระกูลของคนยากจน และทำให้คนในบริเวณหมู่บ้านนั้น เกิดความยากจนแล้นแค้นแสนสาหัส และตั้งแต่วันที่เขาเกิด ตระกูลก็ยิ่งจะหนักลงเรื่อยๆกว่าเดิม แม้แต่น้ำก็ไม่ได้กินอิ่มอย่างคนอื่นเขา ต้องถูกไล่ออกจากบ้าน จนได้มาบวชและบรรลุพระอรหันต์ ซึ่งเป็นกรรมดีที่ท่านได้เคยทำไว้นั่นเอง ชีวิตของเราแต่ละคนเป็นไปตามกรรมที่เราเป็นผู้กระทำเอง เราจะประสบความสุขหรือความทุกข์ก็ขึ้นอยู่กับการกระทำของเราเอง หากเรากลัวทุกข์ก็จงหมั่นขัดเกลาจิตใจของตนให้ปราศจากกิเลส จะได้ไม่หลงไหลไปกระทำกรรมชั่วตามอำนาจของกิเลส อย่าให้อำนาจของกิเลสไหลไปเรื่อยๆ เพราะสิ่งนั้นจะกระทำมาและนำมาซึ่งความทุกข์ยากลำบากแก่ชีวิตของเราอย่างแสนสาหัส ทั้งในชีวิตนี้และชีวิตหน้า ชีวิตเป็นอย่างนี้ พระโลสกติสสะเถระ มีกรรมก็เพราะท่านได้สร้างกรรมเอาไว้ และผลกรรมที่ท่านได้กระทำมาในอดีตชาตินั้น ได้ติดตามให้ผลแก่ท่าน ในอดีตชาติและในชาตินี้อย่างแสนสาหัส แม้ท่านจะได้บรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วก็ตาม แต่เศษกรรมก็ยังไม่หมด ท่านจึงรับสภาพอดอดอยากอยาก ในสมณเพศ โดยไม่ขัดขืนต่อเวรกรรมที่ตามมารุมเร้า ในชาติปัจจุบันในสมัยพุทธกาลได้ แหล่งที่มาของข้อมูลเนื้อหาพุทธประวัติเรื่อง พระโลสกติสสะเถระ มีกรรมเก่า ทำให้อดอยาก เว็บไซต์ เอ็ม ดอท แมครอนไร ดอท คอม เว็บไซต์ เฟซบุ๊ก ดอท คอม เว็บไซต์ แมชชิมา ดอท โอ อาร์ จี เว็บไซต์ บรอดโพสจุง ดอท คอม ที่มาของเนื้อหาและรูปภาพ บทสรุปพุทธประวัติเรื่อง พระโรสกติสสะเถระ ผู้มีกรรมจากความริษยา ส่งผลให้อดอยาก พระโรสกติสสะเถระ มีกรรมเก่าในอดีตชาติ ที่เกิดจากความริษยา พระอีกรูปหนึ่งซึ่งเป็นพระอาคันตุกะ ซึ่งท่านเศรษฐีได้อุปถากเหมือนเคยที่อุปถากพระโลสกติสสะเถระในอดีตชาติ จากความริษยาพระอาคันตุกะนั้นที่ท่านเศรษฐีได้ไปอุปถากด้วย ส่งผลให้ในชาติปัจจุบันสมัยพุทธกาล ทำให้ผลกรรมนั้น ส่งผลให้ท่านได้รับความอดอยาก ในตลอดชีวิตจนถึงปรินิพพาน ความริษยาคือความรู้สึกไม่พอใจ หรือความกระวนกระวายใจ เมื่อเห็นคนอื่นได้ดีมีความสุข ความริษยามีสามขั้นคือ หนึ่ง ความริษยาอย่างเบา เป็นเพียงความไม่สบายใจ ที่ได้เห็นได้ยินได้ฟังคนอื่นเขาได้ดี สอง ความริษยาอย่างกลาง เป็นความรู้สึกรับรู้ความดีของคนอื่นไม่ได้ จะแสดงอาการออกมาทันที เหมือนคนตาแดง กระวนกระวายใจ ไม่สบายใจ คนอิจฉาระดับนี้ จะอยู่เฉยๆ ไม่หาทางขัดขวางตัดรอน สาม ความริษยาอย่างรุนแรง คิดจะกระทำเขาอย่างเดียว ทนนิ่งเฉยอยู่ไม่ได้ จะอกแตกตาย จะหาวิธีทำลายคนที่เขารู้สึกริษยา วิธีการแก้ไขความริษยาตามหลักพุทธศาสนา จะใช้มุทิตาเป็นหลักข้อหนึ่งในพรหมวิหารสี่ มุทิตาหมายถึง ความเป็นผู้มีใจชื่นชม ยินดี ในเมื่อผู้อื่นได้ดี เห็นเขามีความสุข หรือได้รับความสำเร็จ จิตใจปราศจากความอิจฉาริษยา ไม่ยินดี ยินร้าย เป็นอุเบกขา เป็นการแสดงมุทิตาจิต ซึ่งจะระงับความริษยาได้ ขอขอบพระคุณแหล่งที่มาของข้อมูลที่นำมาเรียบเรียงเป็นพุทธประวัติเรื่อง พระโลสกติสสะเถระ ผู้มีกรรมจากความริษยา ส่งผลให้อดอยาก ขออานิสงส์ที่ได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ จงดลบันดาลให้ท่านเจ้าของข้อมูลทุกแหล่ง ประสบความสุข ความเจริญ มั่งมีสีสุข ปราศจากทุกข์ โศก โรคภัย อันตรายทั้งหลายทั้งปวง ขอยุติรายการเสียงธรรมสร้างสุขแต่เพียงเท่านี้ โปรดติดตามรายการดีๆที่น่าสนใจในโอกาสต่อไป ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อช่วยกันเผยแพร่ข้อมูล เรื่องราวดีๆแก่ผู้ที่สนใจ เพื่อเป็นกุศลและวิทยาทาน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจาก ชมพูพันทิพย์